สวัสดีค่ะ Baanpugun Artistic
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะวันนี้มากับงานที่เธอชอบ
บ นี่ อ่า
มากับงานที่ไม่ค่อยได้ทำ
ใช่
10 กว่าปีมานี้คือ modern ล้วนๆ แต่ที่ถนัดจริงๆ คือเราถนัดงานไทยอยู่เนาะ
ใช่
ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งที่ดีงามเหลือเกิน เราได้ทำงานไทยไม่ไทยเปล่าเธอ มันเป็นงานที่
นี่
เขาเรียกว่าอะไรนะ งานบั้งไฟพญานาคเนาะโอเค
ใช่
เราก็จะจัดให้ลงตัวหลายๆอย่างเลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูกว้างๆ มันคือส่วนของหัวและหางเนาะ
นี่อันนี้คือส่วนหัว
อ่ะฮะ
อันนี้คือส่วนหาง
อ่ะ พี่บอสมี option อะไรเพิ่มเติม
ก็จะมีตรงช่วงนี้เราจะทำเกล็ดเพิ่มแล้วเราก็เสริมโฟมเข้าไป ให้มันดูเป็นตัวขึ้น
หวังว่าคงไม่ธรรมดานะเกล็ดของเธอ
ใช่ เดี๋ยวไปเอามาดูให้
ดี เกล็ดพร้อม ขอดูเกล็ดหน่อยค่ะ
ได้นี่
อุ้ยเธอ เกล็ดลด เกล็ดลด คือเบิ้ลออกมาให้ดูมีมิติใช่ไหม
ใช่
ไม่งั้นงานก็จะดูเป็นมิติเดียวแบนๆถูกป่ะ เพราะนั้นมีความอวบในส่วนหนึ่ง
ใช่
แล้วก็มีความชะรูดขึ้นไปเรียว ส่วนหนึ่ง
ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะเขียนเกล็ดแบบนี้
ค่ะ
ไหลขึ้นไปที่คอ
จุดนี้เราก็จะมาให้ความหนาค่ะ ตรงเส้นสีแดงก็จะเป็นเส้นแกนนะคะ เป็นเส้นแบ่งครึ่งระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวา ที่เราจะต้องให้มิติของเขานะคะ ที่จะไม่มากไม่น้อยสองข้างต้องเท่ากันค่ะ เพื่อความ balance เราก็ตั้งแนวเอาไว้ แล้วเราก็ใช้ ตัวนี้ค่ะ ลวดความร้อนค่ะ ถากออก อีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันนะคะ ตั้งแนวดีๆเลย มันจะออกมาสมมาตรกันค่ะ แล้วงานสองข้างจะเท่ากัน สวย แล้วก็ได้ curve ได้แนวนะคะ ค่อยๆปาดไปค่ะ ปาดน้อยๆก่อนค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันลึกแล้วเราจะเอาคืนลำบาก ลายที่เราล่างไว้ค่ะ มันจะหายอยู่แล้ว เพราะมันถูกปาดออกไปใช่ไหมคะ แต่เราแทงคัตเตอร์ลงไปก่อนค่ะ เพื่อตรึงแนวมันไว้ พอเราถากออกเราก็คืนเส้นแนวกลับมานะคะ เราจะได้ เมื่อเราล้อสองข้างออกก็จะได้แนวแบบนี้ค่ะลองเช็คดูค่ะว่ามันพอดีแล้วหรือยัง นูนรับกันค่ะ งานไม่แบนมีมิติมากๆ ทั้งสองข้างด้วย ทีนี้เราก็ให้มิติตามลายที่เราดาบไว้นะคะ ตามแนวที่เราได้กำหนดเอาไว้ตามลวดลายของเขาเลยค่ะ แกะไปเลยให้มีตื้นมีลึกนะคะ ลงทางด้านนี้แล้วก็ให้รับกับอีกด้านหนึ่งค่ะ ตาม feel ของช่างเลย อันนี้ฟรีสไตล์มาก งานไทยมีเสน่ห์มากๆค่ะ จริงๆเราอยากทำบ่อยๆนะ แต่นานๆจะได้ทำสักทีค่ะ เพราะว่าด้วยตัว Baanpugun เนี่ยจะไปทางโมเดิร์นซะเยอะค่ะ งานจะมาทางโมเดิร์นซะมากกว่า นานๆจะได้ทำลายไทยที คุณทำแล้วมันมี ชีวิตชีวานะ มันเหมือนเป็นความชอบอะเนาะ พอได้ทำแล้วก็จะแบบ รู้สึกดี ทำไปเช็คไปก็จะดีนะคะว่าลายมันถูกต้องลื่นไหลไปตามกันใช่ไหม ระหว่างที่เราทำไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราก็เช็คได้เลยค่ะว่าถูกต้องหน้าสวยงามหน้ามีต้องแก้ต้องปรับตรงไหนหรือเปล่า เช่นอย่างนี้ค่ะปั๊วโครมคราม ที่สุดขอดูอีกข้างได้ไหมจ๊ะขอดูอีกข้างหน่อยจ้ะ ปั๊ว เรายึดเกาะด้วย PU โฟมนะคะ เราคิดว่ามันแข็งแรงที่สุดแล้ว มันคือน้ำยาประสานโฟมนะคะ ก็จะแน่นหนาเลย เพราะว่าเราเน้นเรื่องสเปคมากๆ ทีนี้เวลาที่เราจะยึด เราก็เลยใช้ตัวนี้ค่ะ หลังจากที่เรายึดโฟมขาวโฟมดำที่เราทำไปในช่วงก่อนนะจ๊ะมันก็จะได้เป็นแบบนี้เนาะแล้วพี่พศก็จะจัดการจากการที่เราแปะหน้าลงไป ให้มิติให้ความโค้งของลำตัวเนาะ
ใช่
ฟริ้งหันเลย ชูวาบว้าวเช่นนี้เลยค่ะเก๋กู้สุดฤทธิ์ไปเลยนะคะจากที่เป็นเหลี่ยมเมื่อกี้ใช่ไหมฮะเราก็กลึงใช้คำว่ากลึงได้อยู่นะพี่พศ
ใช่ ได้
กลึงให้มันโค้ง
หรือปาดก็ได้
ตามลำตัวหันด้านหลังให้ดูหน่อย อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่ใช่ เนี่ยค่ะมันก็จะได้มิติลำตัวเป็นอย่างนี้ถูกป่ะ ค่ะหันกลับมา นี่ก็คือส่วนที่เราจะทำด้านนี้ให้เป็นเหมือนด้านนั้นเพราะว่าด้านนั้นเสร็จแล้ว แต่ว่ายังไม่เสร็จดีก็คือต้องเซาะเกล็ดอีก
ใช่
เริ่มเลย จากโคน ต้องล็อกไว้นิดนึง นี่คือลวดความร้อนนะ ใช้ลวดความร้อนเสียงอะไรวะ
เสียงเครื่อง
ตีนเสียงตั้งนานแล้วในวิด พาออกไป จริงๆก็ใช้มีดตัดโฟมที่เขาว่ากันหรือว่าคัตเตอร์หรืออะไรก็ได้นะแต่ด้วยความที่โฟมมันแข็งเหลือเกินอ่ะคุณดูด้านในของโฟมชั้นเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ลวดความร้อนก็จะมาทุ่นแรงทุ่นเวลาเรานะคะมันจะถากออกไปได้ทีละเยอะๆลึกๆ คำนวณสเกลให้ดีนะคะ จับตามองให้ดี เหมือนข้างที่แล้วที่เราทำไป เนาะ
อืม
สองข้างต้องเท่ากัน จ้ะพอนึกภาพออกนะ พอเครื่องไปแล้วก็เป็นมีดนะคะเป็นมีดเป็นมือ ก็คือเป็นมีดตัดโฟมขอดูมีดหน่อย
นี่
ปึ้งโอเคค่ะส่วนมากคนก็จะงงว่าเอ้าไม่ใช่คัตเตอร์วะไม่ใช่มีดตัดโฟมมีดตัดโฟมคือมีดที่ทำขึ้นมาเองใช้เองนะคะแต่ว่าเขาก็จะเรียกมีดตัดโฟมกันนั่นแหละแต่ว่าจริตใครจริตมันใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้ค่ะอันนี้ก็คมอยู่แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันคมของมันเองนะ
อืม
พอมันใช้ไปมันก็ทื่อมันก็ต้องรับนั่นแหละแต่ว่าตามจริตเลยค่ะจุดประสงค์ก็คือเก็บรอยใหญ่จาก ลวดความร้อนเนาะ
อืม
สำหรับคลิปนี้เราก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะขอบคุณพี่โป๊ตมากๆเลยค่ะ
ครับ
ที่ใส่เต็มให้ลูกค้าดูแลลูกค้าแบบว่า ถึงอกถึงใจมากนะคะ ให้เยอะให้มากกว่า100อันนี้คือปลาบปลื้มแทนลูกค้าไปด้วย เนาะ งั้นคลิปนี้เราลาไปก่อนดีไหมคะ ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าแต่ส่วนของพญานาคนี่ยังไม่จบนะอันนี้เป็นแค่หางค่ะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวตามต่อเรื่องสี แล้วก็ส่วนของหัว
ใช่
อีกเนาะตามนะคะ